สวัสดีทุกคนกันนะครับวันนี้เราจะมาให้พี่พี่สี่คนนะครับมาเล่น map ของผมนะครับก็คือ map map นี้เลยมาดูว่าพี่ทั้งสี่คนเขาจะทั้งสามคนสิ <laughs> เขาจะผ่านไปได้หรือเปล่าครับมีพี่วินพี่ย่าแล้วก็พี่ไอนะครับผมจะเล่นแบบนี้ถ้าใครผ่านไปได้นะครับผมจะห้าร้อยเลยนะครับไม่ใช่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อย potato <laughs> เฮ้ยจ่ายเหลือเป็น potato ไงอืมผมจะไม่บอกนะครับว่าห้าร้อยบาทนะครับผมจะบอกว่าห้าร้อยใครชนะเอาไปเลยห้าร้อยอะไรเงี้ยเออเขาก็จะนึกว่าเฮ้ยห้าร้อยบาทแต่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> ใช่ก็พยายามเลยนะครับมาดูว่าแบบนี้จะทำให้ก็งอมขนาดไหนนะครับเนาะก็มันก็จะมีห้องแบบนี้นะครับนี่เห็นนะทุกคนนี่มันก็จะมีอย่างงี้ห้องนี้คือเข้าแล้วออกไม่ได้นะครับเข้าแล้วออกไม่ได้นะครับทุกคนเห็นนะออกไม่ได้แต่นะครับถ้ามีเพื่อนมาช่วยนะครับก็เพื่อนเขากดแล้วก็ออกมาได้นะครับอ่าได้ประมาณนี้มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็จะมีทางไปหลายทางนะครับทางนี้บ้างทางนี้บ้างแล้วก็ทางนู่นทางนี้บ้างนะครับอ่าทางนี้ได้ปะเฮ้ยตรงนี้เขาก็จะหลอนเออ <laughs> ผมว่าทางนี้เขาน่าจะหลอนนะครับก็คือแบบว่าโอ้กดไปก็ออกมาไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งเส้นชัยของเรานะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ปูพรมแดงมาให้เลยเนี่ยนะนี่พรมแดงชนะแล้วเออชนะแล้วลงไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> โคตรเอาโอเคนะทุกคนเนาะก็อ่าถ้าจะเป็นทางที่จะมาเส้นชัยนะครับก็น่าจะมีทางนี้ทางเดียวนะครับนี่ทางนี้อ่าทางนี้มาจากทางนี้นะครับนี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่เลยนะครับทุกคนนี่ทางนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพวกพี่พี่เขานะครับจะผ่านกันได้หรือเปล่านะครับมามาทหารทหารเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวตอนหนึ่ง
แล้วกูเห็นหมดแล้วด้วย กูเห็นหมดแล้ว เย่ไม่ไม่กูเห็นแบบมึงหมดแล้วแล้วไง
<laughs> โอ้ไม่ไม่เห็นไม่เห็นพี่ไม่เคยเห็น
กูแคปทันอ่ะดิ
อย่าเข้าไปวิน
อันใหม่อันนี้อันใหม่อันใหม่ยาเข้าไป
อย่าเข้าไปเลยนะ
กูแคปแคปทันอ่ะดิ
<laughs> อย่า <laughs> อ่ะอยู่เฉยอยู่เฉยนิ่งๆเนี่ย <laughs> กดไม่ได้กดไม่ได้
ดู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 มันดูมันดูมันดูมัน
กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้กูฆ่าก่อนนี้ไม่ได้กับตัวนี้ <laughs> โอเคนะพี่อันนี้จะเป็นเขาวงกตพี่ถ้าใครออกไปได้ผมจะให้ห้าร้อย
เฮ้ยกูไปก่อนแล้วกันงั้นน่ะ
โอ้ย
เอาคนแรกอะเอาคนแรกหรือเอา
ไปไปไปเข้า
ไม่ไม่คนแรกเข้าพร้อมกันไม่ได้พี่ย่ามาดิ
เอาเอา ไม่เว้ยไม่เว้ยมึงต้องพูดนี้ก่อนว่ามึงต้องเคลียร์นะตรงนี้ในตรงนี้คือว่า
มัน
ว่า
มึงจะเอาคนแรกหรือภายในเวลาจำกัดกี่คนก็ได้
โอ้โห
คนแรกพี่ใครผ่านก็ได้เลยไม่มีเวลาจำกัด
เอ็งวินวินดูมาดูความกว้างของเขาวงกตดิ
โอ้ยเฮีย
อุ้ยโคตร
อันนี้คือผมสร้างเองนะครับ
จำโน้ตบุ๊กได้แค่นั้น
เขากูขอถามถามได้ไหม
สร้างกับเอฟสองคนอ่ะถามว่า
ในเขาในเขามีอะไรบ้างหรือไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เชื่อแล้วกู
มี
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ไปแล้วแยกกันไปได้นะใครคนแรกไปได้นะ
ออกแล้วเจอแล้วทางออก
<laughs> เฮ้ย
เจะละจะละจะ
ไหน
โอเคพี่ยาได้แล้วห้าร้อย
ละ
ไอ้ยาทางตันตรงเนี้ยเช่นนี่
<laughs> หลอกเล่นหลอกเล่นไม่ใช่ เฮ้ยเอาว่ะทีละคนแล้วว่ะเดี๋ยวผมจะมาดูพี่วินก่อนนะครับดูว่าเขาจะไปตรงไหนพี่พี่วินออกมาคนเดียวนะตอนเนี้ยเชี่ยยังสุดพี่วินออกมาคนเดียวเอาเฮียเฮียทุบทำไม
ไอ้เหี้ย จากกูเนี่ย เข้าไปด้วยกันเหรอ
ฮะเขาเนี่ยเขา
รางวัลหนึ่งรางวัลจะไปด้วยกันทำไมเล่ามันต้องแยกกันอยู่แล้ว
เฮ้ย แล้วพี่ย่าพี่ย่าอยู่ไหนเฮ้ยพี่ย่ามาตรงกลางนี่แล้ว
เออ
เฮ้ยเจอประตู
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่ย่ามาแล้วครับพี่ย่ามา
เจอประตู
พี่พี่พี่
แล้ว
เฮ้ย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 
มันง่ายไปเปล่าแบ็คที่มันจะง่ายเกิน
ไปได้ไปได้ไปได้
เออ
ไปหรือเปล่า
มันง่ายเกินไปเปล่าง่ายเกินไป
เอ้าไอ้วิน
ออกมาได้เลยพี่
เปล่า
เอาไอ้เหี้ยทางตัน
ไอ้วินย่าช่วยด้วยย่าช่วยด้วย
พี่โดนขัง ช่วยด้วยพี่อยากช่วยด้วย
ย่าช่วยด้วย
ไหน
ย่าท ตามชื่อมา
บอกว่า
ย่าด้วย
โดนขัง
กูไม่น่าเข้ามากับมึงเลยสัตว์ ที่นี่
ไอ้รู้แล้ว
เอาออกได้ไงออกทางไหนวะนี่
เอาละครับ
จะมาช่วยหรือคุณจะเอาไปคนเดียวนะครับอันนี้
ย่าช่วยก่อนเพื่อย่าคลิปยังไม่ถึงสามนาทีเลยย่าช่วยก่อน
อ่าคุณ
ช่วยก่อนพี่มาช่วยก่อน
คุณจะยังไงครับคุณคุณจะ
กำลังไปกำลังไปหาพี่กำลังไปหาแป๊บนึง
คุณจะช่วยหรือคุณจะเอาคนเดียวครับอันนี้
เฮ้ยพี่
คลิปแบงค์ไม่ถึงสามนาทีเลยช่วยก่อน
ระหว่างที่พี่จะมาช่วยผมมันอาจจะมีทางออกไง
<laughs>
อ่ะพี่ติดอะไรกันอ่ะพี่ติดอะไรกันอ่ะ
นะ
เฮ้ยถามว่า
ในเขาในเขามีอะไรบ้างหรือไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีบอกแล้วไม่มีอะไร
อยู่ในประตูพี่อยู่ในประตู
เฮ้ยหรือว่ามันมีสวิตช์
ประตูเหล็ก
ติดกันทั้งคู่เลยเหรอ
บอมอยู่วะรออะไรล่ะตามมากะวินเนี่ย
เอาละครับตอนนี้พี่ย่าพี่ย่าจะดูนะครับว่าพี่ย่าแกจะไปทางไหนนะครับแกจะไปช่วยหรือแกจะเอารางวัลคน
ลิงงอมคู่
ย่ามาช่วยก่อนตามชื่อมาเห็น
เดียวนะครับตอนนี้ อ
เฮ้ย
ไหม่
า
พี่ระหว่างที่พี่เดินมาอาจจะโชคดีก็ได้
จืดจืบ
จริงๆเจอทางออกไง
จืบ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 
เจอเจอจะเจอจะเจอไม่เจอแม่ต่อครับ
ใช่
เฮ้ย
เอาละครับตอนนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
วันหรือเปล่าวันหรือเปล่า
พี่พี่ย่างอมครับพี่ย่างอมพี่ย่างอมอันนี้คือมุมมองพี่ย่านะครับตอนนี้เขาจะไปทางไหนดีเขาจะไปทางไหนดีไปทาง
ทางออก ทางนี้ได้ไหมวะ จืบ
เฮ้ยใกล้แล้ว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 โอ้ย
นี้นะครับ อ๋อมาครับตันครับตรงนี้ตันตรงนี้ตันครับตันตันตัน
เฮ้ย
ไปแล้วเข้าไปแล้วอ่ะตันอีกรอบครับตันอีกรอบ
เฮ้ย ตัน มีแต่ทางตันอ่ะ
อ่าตอนนี้นะครับสองหนุ่มนี่
ชิบหายแล้วพี่
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
เดินได้แค่นิด
งอมยาวอ่ะ
กับดักนี่ดักได้จริงๆด้วยวะ
ดักควาย
งอมยาวเลยพี่
ดักควาย
พี่ผมผมหาทางไปตรงนั้นไม่
เฮีย
เฮ้ย
เจอว่ะพี่
สู้สู้มาทางเดิมกลับทางเดิม
พี่ต้องมาให้ได้พี่ดูชื่อพี่จ้องชื่อผมไว้แล้วก็
ใช่
เอาละครับตอนนี้
มาวิ่งมาเลย
ใช่
มาดูนะครับว่าพี่ยาแกจะฉลาดหรือแกจะฉลาดนะครับตอนนี้
มันโดนด่า
พี่ต้องมาอีกฝั่งนึงนะฝั่งฝั่ง
เดี๋ยว ผมจำได้ผมจำทางเข้ามาตรงนี้ได้
อ่าแกจะเข้าไปยังไงครับแกจะเข้าไปยังไงครับตอนนี้แกไปแล้วครับไปแล้วทางนี้เฮ้ยมาดูว่าแกจะไปช่วยเราเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนได้เปล่านะครับตอนนี้
เออ เออพี่เออ เนี่ยเราตีไม่ได้เลยนะเนี่ย
เอ้ยอ้อมอ้อมอันนี้อันนี้คืออ้อมอ้อมละอันนี้คืออ้อมละ
A few moments later.
ซ้ายเรื่อยๆซ้ายเรื่อยซ้ายเรื่อยซ้ายเรื่อยเดี๋ยวก็เจอซ้ายเรื่อยซ้ายเรื่อยครับอันนี้ผมใบให้นะครับคือกากเกิน
เห็นแต่มันไม่ถึง
เฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ย
ไปนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับมาดูนะครับว่าเขาจะไปยังไงครับตอนนี้โอ้โห
เฮ้ย
ใบก็
ไปแล้วครับตอนนี้พี่ย่าพี่ย่ากำลังมาตรงนี้อ่า
ไม่รู้ได้ เฮ้ย
<laughs> แล้วพี่ย่าก็วิ่งหนี
เฮ้ยไปไหน โอ้ยเฮ้ยยายเฮ้ยเฮ้ย
เดินมาไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่อีกฝั่งอีกฝั่ง
อ่า เอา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 ดิ
มันตันน่ะอึด
มาแล้
ว้าวว้
ว
เย้ปล่อยกูด้วยไอ้เวนปล่อยกู
าว
ไอ้เวนปล่อยกูด้วย
ไปกันดีกว่า
ไอ้เวนวิ่งกลับมาก่อน
โคตรแย่เลย
พี่พี่พี่
พี่น้องชาย
เฮ้ย
ผมคุยกับพี่ก่อนนะผมคุยกับพี่ก่อนนะ
เฮ้ยพี่ยารีบพี่ยารีบอันนี้พี่ยารีบอันนี้พี่ยารีบ
ได้
เอ๊ะเอ๊ะ
ผมคุยกับพี่ก่อนนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่ให้พี่ย่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
อ่าพี่ยารีบพี่ยารีบครับอัน
ได้
ผมขออีกสามสิบนะ
นี้พี่ยารีบ
อ่าได้อ่าได้ได้
ผมขอ พี่ไอ้ไม่เหลือเหี้ย
ไปแล้วครับ
กูไม่เหลือเงินแล้วแม่ง
<laughs>
จอดเลย
ขนาดยังไม่ชนะเหี้ยไม่เหลือเงินแล้ว
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูพี่พี่วินกับพี่ไอซ์ดีกว่าเดี๋ยวนะครับว่าเขาจะรอดไปได้ไงเอ้ยทางนี้ทางตันนะครับโทษทีแหมผมก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากด้วย
อุ้ยตันพี่ตันตันตัน พี่จะทำมาอย่างแคบเอ้ยเราเจอศูนย์กลางโอ้รู้สึกโล่งพี่โล่งตาชิบหายพี่
เฮ้ย
ปีน้ำตกวินปีน้ำตก
ลงตาลงตา
วินตรงนี้น่าสนใจวินตรงนี้น่าสนใจ
แว วแววอะไรพี่
ประตูน่าสนใจตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหนน่าสนใจครับตรงไหนครับตรงไหนครับตรงไหนครับ
นี่ไงวินน่าสนใจตัวเนี้ย
ไปดีไปดีไป
เ
ไอ้พี่ดิ
กูไม่ไปเลยสัตว์
เออมีคนหลอนแล้วมีคนหลอนทางแล้วนะครับตอนนี้เขาก็
กลัวแล้ว
เอ้ย
จะ มางอมกันนะครับตรงนี้มาดูว่าเขาจะอ่าไปได้หรือเปล่านะครับทุกคน
เอายังไงวะ มันต้องทำทางออกไว้แต่ง่ายๆพี่
ใช่ผมเอาไว้ง่ายๆจุดที่อันตรายที่สุดคือคือที่ที่จุดอันตรายที่สุด
ไม่เอาแบบงอมนะไม่เอาแบบแนวงอมนะ
ไหนอ่ะ
ไม่มีไม่มีมาดูนะครับว่าเขาจะรอดกันได้หรือเปล่านะครับตอนนี้สามคนนะครับไปทางซ้ายกันหมดเลยทุกคนนะครับพี่ไอ้ใกล้ใกล้สุดที่สุดแล้ว
แนวแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ไอ้ใกล้ที่สุดแล้วนะครับใกล้ที่สุด
ผ่าน
แต่กูได้
แล้ว
เปล่า
ถึงกูชนะกูก็ไม่ได้ตังค์อ่ะกูต้องแบ่งให้มันเจ็ดสิบสามสิบแล้วอ่ะ
เปล่า
<laughs> ได้ห้าร้อยนะครับได้ห้าร้อยนะครับห้าร้อยมาดูนะครับว่าจะมีใครชนะหรือเปล่านะครับตอนนี้เขาก็มาอยู่ทางทางเดียวกันหมดเลยนะครับ
พี่มีแต่ทางตันว่ะ
ประตูอยู่ทางนั้นแสดงว่าประตูทางเข้าทางนั้นประตูทางออกมันน่าจะทำเฉียง
อืมใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับคุณอย่าคิดเยอะนะครับผมบอกนะครับเล่นแบบนี้อย่าคิดเยอะนะครับอย่าคิดเยอะนะครับตังไม่รีรอใครนะครับเดี๋ยวนะ
เจอกู
โดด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 
ครับเดี๋ยวพี่วินนะครับพี่วินก็อยู่ตรงนี้นะครับ
โดด
อ่าคนนี้ก็โดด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 ทำเพื่ออะไร
เฮียกูหาทางไปไม่ได้
เฮ้ยพี่เห็นประตูแล้วพี่เห็นประตูแล้ว
ดูดูดูพี่ดู
นะครับตอนนี้โอ้โหพี่ไอ้ยังใกล้ครับพี่ไอ้ยังใกล้ครับใกล้ความเจริญใกล้ความจริง
วินวินวินดูวินวิน
เอาแล้วพี่ไอ้พี่ไอ้ไปแล้วพี่ไอ้ทีละจุดครับตอนนี้พี่ไอ้ทีละจุดเรามาดูพี่ไอ้นะครับ
เลี้ยมเลี้ยมพี่เลี้ยมอะไร พี่พี่ลองกด เอฟ ห้าดูดิ
ทำไมวะ
กด เอฟ
เออว่า
ห้า
เฮ้ย
โอ้ยมาผมต่อยพี่อ่ะ แม่งเอ้ยอย่า
ไอ้เหี้ยคน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
อย่า อย่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเลยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตังรถนะครับตังรถนะครับ
เออไม่ได้ครับอย่าเอฟห้า
ห้าห้าร้อยรถนะครับห้าร้อย
ใหญ่เอ็มห้าใหญ่เอ็มห้าใหญ่ใหญ่เอ็มห้าใหญ่เอ็มห้าตรงนี้มีคนเหลี่ยมเหี้ย
ห้าห้าห้าร้อยรถนะครับ
เออ
นี่ไอ้สัส
ถึงเหลี่ยมก็ถึงเหลี่ยมก็ไปไม่ได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะ
เพราะไม่มีทางออกเหรอ
เออเอามันมันบอกว่าถึงเหลี่ยมเข้าไปไม่ได้
มีครับมีทางออกครับมี มีทางออกครับมีทางออกครับมีทางออกครับถ้าคุณไปทางนั้นเลี้ยวคุณจะไปอีกทำไมล่ะครับนะครับตอนนี้พี่วินนะครับใกล้ทางมากเลยนะครับตอนนี้เอาทางที่ตัวเองไม่เคยไปนะครับทางที่ตัวเองไม่เคยไปดูนะครับว่าทางที่ตัวเองไม่เคยไปนี่มันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ
โอ้ย
พี่บอกเราเราเข้ากันมันทุกซอยแล้วนะพี่
ทุกซอยอะไรพี่เราอะไรพี่ผมเห็นว่าพี่ยังไม่ได้เข้าสักซอยนึงเลยเอาละครับตอนนี้นะครับพี่ไอแยกมาอย่างไกลเลยครับทางที่ไม่เคยมีใครมาเลยนะครับตอนนี้
เออ
ใช่เหรอทางนี้เหรอ
โคตรเยอะ
เอาละครับตอนนี้มาแล้วพี่ย่ากับพี่วินก็อยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางดูนะครับว่าพี่ไอ
มีที่ไหนที่ไปได้เลยอ่ะ
ดูนะดูนะครับดูพี่ไอนะครับว่าเขาจะไปตรงไหนต่อนะครับแล้วตอนนี้พี่ย่าพี่ย่าโอ้ใกล้มากพี่ย่าใกล้มาก
เฮ้ย
ปั่นนี่แหละปั่นนี่แหละพี่ไม่ปั่นแล้ว
พี่ย่าใกล้มากครับพี่ไอก็ใกล้ครับพี่ไอก็ใกล้ครับ
เออ เออ เออ
กูไม่เห็นกูอยู่ใกล้ย่าเลยนะ
ผนังแม่งเรียบเชื่อเชื่อผมไหมว่าผนังแม่งเรียบ
ไม่เรียบครับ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 
แย่
ไม่เรียบครับตอนนี้นะครับเอาละครับตอนนี้
เรียบห้าร้อยคูณสามอ่ะ
เอาละครับผมแดงครับผมแดงครับพี่ไอผ่านมาแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย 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 อ้า แล้วกูโดนอะไรเนี่ย
พี่ไอชนะไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับว่าอีกสองคนนั้นเขาจะรอดหรือเปล่านะครับ
ใช่เหรอ นี่กูผ่านเหรอ
พี่ไอ้ว่ะ
ใช่พี่ผ่านนะครับตอนนี้เขาจะผ่านหรือเปล่านะครับพี่วินไปครับไปครับไปครับตรง
กูผ่านแล้วกัน
ทางนี้เหรอวะ
ประตูครับตรงประตูครับตรงประตูครับมันจะมีช่องเข้าตรงประตูอยู่ครับผมจะไปให้นะครับนั่นแหละครับช่องที่พี่ยาไปติดนะครับอ่านั่นแหละครับไปประตูครับไปครับเข้าประตูครับเลี้ยวซ้ายครับจะมีทางไปซ้ายยาวๆเลยครับใช่ครับใช่ครับนั่นแหละครับตรงนี้แหละครับนี่ครับอ่าดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
วะ ใช่เหรอ เดี๋ยวจากนั้นก็เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้พี่ไอ
อะไรอยู่วะนะพี่ไอ้ติดใจมุมเหรอพี่
เฮ้ยหาหาทางดีๆนะครับหาทางดีๆนะครับ
เอาพี่ไอ้ชนะแล้วจริงดิ
อ้าวพี่พี่บินไปไหนครับพี่ย่าไปแล้วครับ
อ่า
พี่พี่บินไปไหนครับพี่ย่าพี่ย่าได้ทางแล้วพี่บินไปไหนครับพี่
เอ้าใครไม่รู้อ่ะ
พี่ย่าได้ทางพี่พี่ย่ารู้พี่ย่ารู้เอ้าทางเอ้า
ยังไงอ่ะ
ได้
เมื่อกี้ไงพี่ย่าเอาแล้วตอนนี้นะครับโอ้โหผ่านมาได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่บินผ่านนะครับผ่านโอ้โหไม่ไม่ออกมาคือไม่ผ่านนะครับ
เฮ้ยพี่จะตี
เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ยตกโลกไป
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะ
เอ้ย
พี่บินพี่บินบินพี่บิน บินพี่บินบิน
พี่ไอ้นะครับชนะนะครับตอนนี้นะครับทุกคนพี่ไอ้ได้มูลค่าห้าร้อยนะครับโอ้โหยินดีกับพี่ไอ้ด้วยนะครับทุกคนอิจฉาไหม
ขอบคุณครับ
นะ
คนอื่นอิจฉาไหมครับ
ไม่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 พี่
ดีใจล่ะไอ้ย่าไปเจ็ด
พี่ยาได้เจ็ดสิบอ่ะ
ย่าไปเจ็ดสิบอะไอ้วินสามสิบอะกูไม่เหลือสักบาทไอ้สัตว์
อ่ะ มาครับทุกคนมามารวมกันนะครับเดี๋ยวนะครับส่งเสริมพี่ไอ้ครับพี่ไอ้เป็นคนชนะครับ
บอกมาได้แล้ว
ครับผม
ส่งเสริม ใช้ภาษาอะไรของมึงเสริม
อ่าส่งเสริมครับส่งเสริมส่งเออตรง เอาละครับพี่ไอ้
ส่งเสียหรือเปล่าเอาส่งเสียมั้ย
รับรางวัลครับห้าร้อยนะครับห้าร้อย potato ครับมาแบ่งกันนะ
ส่งเสียเลยครับ
ขอบคุณครับเอาไปเลยเอาไปเลยงั้นอะโอ้
ครับ
ไอ้เหี้ยเราไปดูตู้อ่ะ
กูไม่เอาเลยโอ้โหกูว่าห้าร้อยถูก
ห้าร้อยครับเอาพี่แบ่งกันเจ็ดสิบสามสิบไปแยกครับที่ที่คุณจะแบ่งกันนะครับผมก็ไม่
เอาไปเลยเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมก็ไม่ได้บอกเท่าไหร่ว่าห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ก็ห้าร้อย
เอาไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บาทจริงๆห้าร้อยบาท potato นะครับเนาะก็อันนี้
มึงไม่ทำแปลงโปเตโต้ไปเลยให้เขาแบบไปเลยวะ
เฮ้ยผมนึกว่าแบบผมจะยากแล้วต่อไปแม่งต้องเอาแบบกว้างๆแบบกว้างสุดๆอ่ะ
ไม่หรอกว่าเรามัน ไอ คิว สูงไงเราฉลาดไง
อ๋อ
ไอคิวสูงไงกูเอฟห้า
คิวสูง
มันอยู่ที่คนเล่นไง
ยาวๆเลยอ่ะ
ที่จริงพี่ยาจะผ่าน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้บ้ายาวๆเลยไอ้สัตว์
พี่ยาที่จริงที่จริงพี่ยาจะผ่านแล้วเว้ยแต่ว่าผมปิดทางแม่งไม่ให้เข้าเลยง่ายเกินไปเลย
ผม